นี้เป็นการปิ้งปลาม่อม
ปลาแก้ม
นี่คือปลาม่อมครับ รอบที่แล้วเราปิ้งปลาหิ่งรอบนี้เราปิ้งปลาม่อม
เมื่อวานตอนเที่ยงปิ้ง
ย่างปลาหิ่งครับย่างปลาหิ่ง โจ โจปีนป่าครับ ปีนป่าปีนป่าปีน ย่างปลาหิ่งครับย่างปลาหิ่ง นี่คือเมนูย่าง ปลากด สดๆครับจากริมน้ำเลยครับ
ป้าน้ำก็มีครับ
เชฟสั่งตรงมาจากในเมืองครับขึ้นมาหาปลาบนเขา
โอ้วุ่นวุ่นเลยนะหัน มันอยู่ปุ๊บก็ เก่งเนาะ สีฟ้าเมื่อกี้